ลูกสาวพ่ออยู่ไหน
นี่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ พ่อทอง
โอ้ พอแล้วมั้งพ่อ โอเค กลับเลย
เก่งมากพ่อ
เก่ง
เก่ง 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 พ่อเก่งมากพ่อ
เก่ง เก่ง พ่อ ถึงแล้ว ไกลเลย กำลังบีบ บีบอะไรเนี่ย บีบส้มโอ
ส้มโอ
โอ้โห ใหญ่เลย เนี่ยนะ ผมอยู่ไกลที่สุดแล้วนะ
ใช่
ไอ้อยู่กับไอ้พี่รถที่ไม่ได้อยู่ไกลประมาณนี้นะ ไอ้นี่ไกลที่สุดแล้ว ประมาณออกเราไปได้ไหม ประมาณ 3 เมตรอะ